ผมมีแฟนเป็นผู้หญิงครับ
ครับ
ครับ
แล้วเนี้ยแฟนผมไปอ่านเจออันหนึงว่าผู้ชายเนี่ยโดนเข้าทางข้างหลังเนี่ยมันจะมีจุดที่ฟินมากๆจุดหนึ่งแล้วทีเนี้ยเขาอะครับอยากลอง
อยากลองกับเราดู
ใช่ครับใช่
EFM Gentleman Man Man คุยกันครับ
อีกหนึ่งสายวันนี้ฮะ
ดีนะ ครับผม
คุณเผือกฮะ
เฮ้ย
สวัสดีคุณเผือก
ผมอยู่นี่
เผือก
คุณเผือกสวัสดีครับ
อ๋อนามสมมุตินามสมมุติ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้เลือกชื่อซะสะดุ้งเลย
คุณเผือกอายุเท่าไหร่ครับ
สามอ๋อ
30 ครับ
ไม่ใช่ไม่ในนี้
30แล้วฮะ
ครับ
โอเคอยากถามเลยคุณหมอเชิญครับคุณเผือก
ครับ เชิญครับเชิญเชิญ
หมอเต้อยู่ในสายแล้วครับ
เท้าความนิดนึงครับคือผมมีแฟนเป็นผู้หญิงครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็คบกันมาก็ระยะหนึ่งแล้วเนี้ยแฟนผมไปอ่านเจออันหนึงว่าผู้ชายเนี่ยโดนเข้าทางข้างหลังเนี่ยมันจะมีจุดที่ฟินมากๆจุดหนึ่ง
อืม
แล้วทีเนี้ยเขาอะครับอยากลอง
อยากลองกับเราดู
ใช่ครับใช่เขาอยากให้เรารู้ว่ามันฟินแค่ไหนอะไรอย่างนี้ครับ
โด
แล้วที่โทรมาปรึกษาคือเราจะยอมดีไหมหรือว่ายังไงฮะ
ใช่ครับประมาณมีสองสามคำถามครับคำถามแรกคืออยากทราบความคุ้มค่าในการลองว่าแบบเอ้ยได้ยินมาว่ามันฟินใช่ไหม เพราะว่าข้างหน้ามันก็ฟินมากแล้วมาถึงมันก็ฟินแบบโอเค
ทราบความคุ้มค่าด้วย อ่า
นอนหลับสบายแล้ว
อ่า
อ่า
ครับ
ข้างหลังมันขนาดไหนถ้าเทียบสเกลกันกับข้างหน้าครับ
อ่า
คุ้มค่าที่จะ
อืม
อ่า
ลองไหม
ครับ
แล้วอะไรอีก
คำถามที่สองครับก็คือสมมุติว่าถ้าเกิดลองจริงๆครับมันเป็นนิ้วหรือว่ามันต้องจะเป็นต้องเป็นอุปกรณ์แบบ sex toy หรือว่าเป็นอะไรพวกนี้ไหม
อ
ที่มันจะไปโดนืจุดนั้นพอดีอ่ะ
ม
ใช่ใช่ครับ
ใช้อะไรดี
อืมอืม
ใช่แล้วแบบความเสี่ยงหรือว่าแบบต้องระวังอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับผม
ครับ รักเมียมากเลยเนาะ
อยากเป็นสตริปเลอร์ตอนเนี้ยอยากเป็นสตริปเลอร์
<laughs> ใช่
แล้วมีอีกไหมข้อสาม
เท่านี้ก่อนครับ
ถ้าเท่านี้นะ
โอเค
โอเค
ครับผม
อ่ะ มันฟินกว่าไหมยังไงคุณหมอเต้
คุณหมอครับ ในทางการแพทย์นะครับ
<laughs>
หรือจะชีวิตผสมไปด้วยก็ได้ครับคุณหมอ
เชิญหมอเต้ครับ
เชิญครับ
เชิญพี่อาร์ตแนะนำก่อนดีไหมครับ
เอาจริงผมเคยคุยเรื่องนี้กับคุณหมอแล้วคุณหมอก็แนะนำตามความรู้สึกของผมก็คือเฮ้ยผมว่าคุณต้องลอง
<laughs>
อืม
คือไม่ใช่ว่าผมลองแล้วนะ
อ่า
<laughs> แต่เพียงแต่ว่า มันก็เพิ่มความสุขอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ได้เสียหายอะไรเลย
อ่า อ่าอ่า
อืม อยู่ที่ความสมัครใจนะ
และ ใช่และคุณอาจจะมีความสุขมากกว่าเดิมก็ได้หรือคุณอาจจะไม่ชอบก็ได้
อ่า
ครับ
อืม
ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณจะลองแล้วจะดีหรือไม่ดีอันนี้ผมไม่รู้หรอก
อืม
แต่ถ้าลองแล้วคือมันไม่ได้ผิดอะไรใช่ไหมคุณหมอ
ครับ ไม่ผิดครับไม่ผิด
โอเค
อืม
คือการที่เราจะลอง sex toy ใช่ไหมครับ
อืม
จุดเป้าหมายจุดมุ่งหมายก็คือว่าเราต้องการที่จะเข้าไปกระตุ้นต่อมลูกหมากหรือเข้าไปนวดกดจุดตรงต่อมลูกหมาก
อืม
เพราะว่าเวลาที่เราจะหลั่งเนี่ยนะครับทุกอย่างที่เราหลั่งเนี่ยมันออกมาจากต่อมลูกหมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่สมมุติว่าเรากระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นแล้วในคนบางคนเนี่ยกระตุ้นแล้วมันแข็งกว่าเดิม
ครับ
บางคนกระตุ้นแล้วมันเสร็จง่ายกว่าเดิม
อ่า
แล้วก็บางคนเนี่ยกระตุ้นปุ๊บ การที่มันเสร็จเนี่ยมันรู้สึกว่าแบบตูมเป็นแบบภูเขาไฟระเบิดรู้สึกว่ามันรุนแรงกว่าเดิมหรือว่า
ฟินมากๆอืม
อืมอืม
เข้มข้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืมอืม
คือตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำกันได้เป็นปกติเป็นธรรมดาเลยนะครับก็คือว่าตำแหน่งของต่อมลูกหมากเนี่ยนะครับสมมุติว่าเราก้มเรานอนหงายอีกฝ่ายหนึ่งก็นอนหงายอ้าขาใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
อีกฝ่ายหนึ่งก็เอานิ้วนะครับแล้วก็สอดเข้าไปประมาณสัก
ครับ
3-4 นิ้วเนี่ยครับ
ครับ
แล้วก็กดขึ้นด้านบนนะครับมันจะรู้สึกได้เลยว่าเป็นอะไรที่แบบก้อนแข็งๆเหมือนเป็นยางลบอย่างเงี้ยครับพอเรากดเนี่ยครับเราก็ลองรู้สึกลองดูความรู้สึกว่าโดนกดตรงนี้แล้วเนี่ยมันรู้สึกเสียวขึ้นไหมรู้สึกเป็นยังไงบ้างเ
โทษนะครับ
ครับ
หมือนที่พี่อาร์ตบอกครับบางคนชอบบางคนไม่ชอบ
อืม
แต่บอกได้เลยว่าส่วนใหญ่คือชอบ
อืม อ่าหมอมีดอกจันมาด้วย
อืม <laughs>
เราเอานิ้วเนี่ยครับยื่นไปข้างหน้าแล้วก็ค่อยๆสอดเข้าไปนะครับ
ครับ
1 นิ้ว2 นิ้วเอานิ้วเดียวก็พอครับผู้ชายมักจะเดี๋ยวเจ็บนิ้ว
อืมอืม
อ่า
อืม
เดียวนะครับแล้วก็ลองกดเข้าไปตรงด้านหน้าตรงกดไปหาจูอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับกดขึ้น
มันก็จะรู้สึกเลยว่าอ่ะตรงไหนที่มันเริ่มโดนพอมันโดนมันก็คือโดนเลยครับ
อ่า เฮ้ย มันจะวิ่งเหรอมันจะวิ่งเหรอ
มันจะเป็น <laughs> มันจะรู้สึกแล้วมันก็จะเป็นเหมือนเป็นตุ่มๆเลยใช่
มันจะว้าวเลยป่ะครับ
มันจะ
ไหมครับ
คุณเผือก
แล้วทีนี้
มันจะรู้สึกเลยว่าแบบเป็นตุ่มแข็งๆแล้วความรู้สึกข้างในมันคือแบบว้าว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 อย่างเงี้ย
อ่
ว้าวๆเลยว้าว
ว้าวว้าว
า
บอกให้แค่นี้ว่า
ครับ
ไม่ต้องนิ้วยังฟินเลยเว้ย
นี่
ๆเฮ้ย
ประโยคนี้ผมเคยฟังจากเขามาแล้วผมสงสัยแล้วนะ
ใช่ เคยพูดไปทีนึงแล้ว
เออในเนี้ย
เกือบเคยโดนด่าอีกทีครับ
อันเนี้ยการที่เราจะกระตุ้นต่อมลูกหมากเนี่ยนะครับนอกจากกระตุ้นทางเอามือเข้าไปด้านในแล้วครับ
ฮะ
สังเกตว่าบางทีเวลาที่เราไปนวดเนี่ยเขาจะนวดกดตรงฝีเย็บครับตรงลงไปตรงข้างล่างครับระหว่างตรงอัณฑะ2ลูกกับตรงทวารหนักใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
ครับ
เขาจะกดลงไปตรงกลางซึ่งการกดลึกๆเนี่ยก็เป็นการกระตุ้นต่อมลูกหมากได้บ้างเหมือนกัน
ครับ อ่า
อืมถึงเหมือนกัน
ใช่
ข้อควรระวังก็คือว่า1เล็บจะต้องไม่ยาวถ้าเกิดว่าเพิ่งตัดเล็บมาใหม่ๆต้องตะไบเล็บให้
โอเค
สบายด้วยนะ
เล็บไม่คม
เอาให้มน
ตะไบ
บางคน
ที่สุด
ด้วย
คิดว่าคืนนี้จะลุยแล้วเพิ่งตัดเลยโอ้โหคมชิบหายเลยอะ
เออ <laughs> ตะไบดีๆหน่อย
เลือดละสิ
ใช่ใช่
ระวังระวัง
เออ
แล้วก็ใช้ตัวสารหล่อลื่นนะครับถ้าเกิดว่าต้องการจะป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เลยก็ตามก็อาจจะเอาถุงยางอนามัยมาคลุมหน่อยก็ได้เพื่อความสะอาดใช่ไหมครับแล้วเราก็ใส่เข้าไปสำรวจตัวเองเข้าไปแล้วก็ลองกดกดดูแล้วก็ลองใส่ลึกขึ้นไปนิดนึงสักประมาณ2ข้อนิ้ว
อืม
แล้วก็กดไปด้านหน้าตรงกดเข้าไปหาตรงจูเนี่ยครับแล้วก็
อืม
ครับ
สังเกตความรู้สึกตัวเองว่าเฮ้ยชอบไหม
อ่าอ่า
อันนี้ชอบหรือไม่ชอบเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคล
ครับ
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 ถ้าเกิดว่าเราลองแล้วเรา enjoy เราสนุกมันก็ไม่ได้ผิดอะไร
อืม
ยังไงเลยครับเพราะว่าส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนที่ธรรมชาติสร้างไว้ให้เรามีความสุขตรงนี้ได้
อืม
EFM Gentleman Man Man คุยกันครับ